นี่เราปรุงละใส่ปลาแดกใส่หยัง
ใส่ปลาร้าน้ำใส่น้ำยานางผงปลาร้าผงชูรส ตอนนี้เราก็สิเอาใส่กันหมด
แคน
มะแขว่น
แผักนายก
เขียน
ผักอีหยัง
อีตู
เฮ็ดห่อใหญ่มันนี่ เพราะว่าเฮ็ดไปกินเอง
จำไว้เด้อหมกของเจ้าของอ่ะ มันสิแซ่บบ่
เต็ม
มันพี่
เต็มพอดีเลย
ฝาไว้ สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP 2
EP 2
นี่ครับ
กับมีกันอย่างมาเสริม
ข้าวปุ้น
บน เขากินในหมกเรา เฮ็ดแล้วแล้วเนาะวันนี้เราสิมากิน หมกหน่อไม้ ลูกพี่ได้หยังมาพร้อมนะ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นมากินพร้อมมาอยู่ในบ้านได้เป็นหยังคืออยู่ในบ้าน
ก็ฝนตก
ฝนตกเนาะพี่น้องหลังจากหมกแล้วนั้น กำลังสิตั้งว่าสิกินข้างนอก
ซิมเลย ไปแดะ
ครับพออยู่เลยว้าว ไอ้เขาขอบคุณแต่แซ่บแหละผู้ใดเอามาให้
อืม คุณครู
โอ้
คุณครูโรงเรียนอนุพี่เอง
อ๋อขอบคุณนะแม่
อืม
ขอบคุณขอบคุณคุณครูนะ
แซ่บขอบคุณครับ ขอบคุณที่เอามาให้กินละแซ่บดี ที่มากิน
คุณครูอยู่โรงเรียนเอา แกงเขียวหวานกับขอบคุณมาฝาก แซ่บไหมแกงทำไมอ่ะ
ลูกพี่น้ำเห็นมากินเนาะ ลูกพี่อันไปโรงเรียนเราอันกูเห็น ลูกพี่มากิน เลยเอามาให้
คุณครูน่ะ ก็ดีฮะ เห็นพี่มากินก็เลยเอามาฝาก โอ้ฮ้อนใช่ปะ อยู่ข้างในบ้านเนาะอยู่ข้างในบ้าน
เขียนออก
เสียงอาจจะก้องนะ
เออบักข้างออก
ช่วงนี้ซอยจูบ่ได้เนาะลูกพี่เนาะ
บ่ได้ละ
โรคระบาดหลาย ครับ ผักกับห้อง โอ้กินกับข้าวปุ้น เอาหมกเองกินเอง อันนี้สองหมกแล้วเนี่ย ของลูกพี่หมกเนี่ยนะ มันคือกินกับหมู
อ่านอยู่
หยัง
กินหน่อไม้อยู่
มันมันยำน้ำหมูนี่แหละ
ปุ้น
นี่พร้อมเนี่ย ไปเถิด
ปุ้นใส่แกงเขียวหวานด้วยพี่น้อง
กินเบิด ลูกพี่มักบ่หมากแค่นนะ หมากแค่น หมากแค่นนะ
บ่ค่อยมัก
ลูกพี่มัก บ่าวเพ็ชรเป็นมัก ลูกพี่บ่มักอะ พอดีเลย มันพอดีเลยพี่น้อง กินหมกหน่อไม้ ข้าวเที่ยง บ๊ายบาย ฮ้อน กับลูกพี่สองคนคือเก่า
เนื้อเอ็นค่ะ มีแต่เนื้อเอ็นเลย
เพิ่นกู้เพิ่นเฮ็ดน่ะ
แซ่บ
เป็นไงตก โอ้ แล้วบ่ได้กินอยู่ศาลาหน่อยเนาะ
ฝน มันตกธรรมดาเลยพี่น้อง แต่มันเปียก
ตกบ่แฮงปานใดเนาะ
แต่ว่าก็ต้องเข้ามาคือเรา
ครับ
จะเป็นไข้แหละ
กินเบิดเด้อข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้นใส่แกงเขียวหวาน กำลังสิกินพอดี คุณครู เอามาฝาก
มาฝาก มากินพอดีเลย
ครับ ฟังเสียงฝนหน่อยพร้อมเด้อเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
ฮะ
รู้สึกแบบ
อิ่มแล้วบ่เอา
แซ่บบะมืออิ่มแซ่บ
แซ่บ
บ่เผ็ด
<laughs> มันเบิดก่อนเด้อ
อืม เอาอยู่เอาอยู่
ไม่อย่างนะเอ็นมันบ่เอ็นใหญ่บ่นะก้อนขาวๆน่ะอีหยังนะเอ็นบ่
เลย
ก้อนขาวๆน่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย มาอีหยัง
มันเป็นเอ็น มาอย่างนี้แหละแต่บ่ได้
อืม อื้อ อ๋อ
เนี่ย
ตูน นะ
นี่เอ็นมันเขาเป็นสิ
โอ้เอ็นเนื้อนะ อีหมูก็มีนี่
พี่มักคักอะไร
อืม มันออกหวานๆบ่
หวาน ผู้ใหญ่ก็มาไปเบิ่งอีพีแรกก็อย่าลืมไปเบิ่งนะพี่น้อง
ครับขั้นตอนในการเฮ็ด จนกระทั่ง เฮาไปเอาหน่อไม้กันจนกระทั่งเฮา
เอามาหมก
มาหมกจนกระทั่งมากินคลิปนี้เด้อพี่น้องเฮ็ด2คลิปแล้วใช้เวลาโดนเติบนึง คลิป
อยู่ในมือเดียวกันนะพี่น้อง
ครับ อิ่มหรือยัง เอาเถอะอิ่มเลยนะ เดี๋ยวพี่น้องสิ มันจะโดนพี่น้อง
คลิปนี้ อาจสิบ่ได้ยาวครับ
ครับ เนาะน้ำใส่อีก โอ้โหลูกพี่กินข้าวปุ้นจนเบิด ลงข้างล่าง มาเนี่ย ไป เฮียครับ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ลิ้มก่อน
ลูกพี่แกงหน่อไม้นี่บ่มักปานใด
ดีป่ะ
เหลืออยู่
แกงเขียวหวาน
ครับ มื้อหน้าเฮาเฮ็ดแกงเขียวหวาน กับทอด จริงๆแล้วคลิปมื้ออื่นนี่เฮาสิเฮ็ด ทอดน่องไก่บ่ของพี่จี้มักเฮ็ดคลิปขึ้นมา
ทอดน่องไก่พี่น้องเพราะว่า
ถนัดหลาย ลูกพี่เห็นบ่ น่องไก่ปีกไก่
แต่ว่า
ถนัด
ซุมหมูเนื้อนี่อาจสิบ่ได้
ครับ
ลงหลายแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่า อันช่วงนี้มันติดโควิด
ครับแต่ว่าดิบเฮาบ่กินกินสุกได้อยู่แล้วก็สุก เอาลาพี่น้อง
กะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งกดแชร์ให้ช่องบ่าวเพ็ชรและกับเพจบ่าวเพ็ชรมาคำไง
ครับ Facebook ไป
Facebook
ครับ
หยุดลิงก์ใต้คลิปด้วยพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวเพ็ชรด้วยครับสำหรับพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับแซ่บกว่าเทื่อ
แซ่บกว่าสิเพีย